เรื่องที่สองครับเป็นกรณีที่ ยังมี การออกมาแถลงของ กกต.เกี่ยวกับเรื่องการเลื่อนการเลือกตั้งโดยเฉพาะ วันนี้ก็ลักษณะที่มีการออกแถลงการของกกต.เองเนี่ย ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าจะให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป จากวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ด ซึ่งผมเห็นว่ากระบวนการเลือกตั้งเป็นกระบวนการที่สำคัญที่ประชาชนจะได้ใช้อำนาจอธิปไตยของตนในการเลือกผู้แทนเข้าไปทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัตินะครับการเลือกผู้ปกครองโดยทางอ้อมถือเป็นหลักการและกระบวนการที่สำคัญของการปกครองในระบบประชาธิปไตย ซึ่งประเทศประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ยได้ยึดถือและปฏิบัติเมื่อรัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติชัดเจนว่าเมื่อมีการยุบสภาต้องมีการเลือกตั้ง ไม่เกิน หกสิบวันนะครับเพื่อจะได้มีสภาชุดใหม่วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีมีการขัดขวางโดยเฉพาะกลุ่มคุณสุเทพและพวกรวมถึงผู้สนับสนุนในต่างจังหวัดวันนี้ก็ต้องกกต.เองต้องมีหน้าที่นะครับไม่ใช่โยนมายังรัฐบาลแล้วให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการที่จะเลื่อนการเลือกตั้งซึ่งวันนี้ผมได้ตรวจสอบข้อกฎหมายไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือบทบัญญัติใดๆให้อำนาจของรัฐบาลหรือครม.ที่จะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีกนะครับซึ่งถ้ารัฐบาลเลื่อนเนี่ยก็ถือว่ารัฐบาลทำผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นกกต.เองเมื่อจะเลื่อนไปเนี่ยกกต.เลื่อนเลือกเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดไม่ได้ยกเว้น จะมีบางเขตที่มีการจลาจลมีภัยพิบัติมีภัยธรรมชาติเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นเองซึ่งวันนี้ผมอยากให้กกต.เนี่ยมีความหนักแน่นโดยเฉพาะกกต.เองเนี่ยไม่ดำเนินการเพื่อป้องกันเหตุทั้งที่ วันนี้รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพร้อมให้การสนับสนุนการดำเนินของกกต.อยู่ตลอดเวลาวันนี้ผมอยากเรียกร้องให้กกต.เนี่ยได้ตระหนักถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ของตนเองและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายอย่างเคร่งครัดอย่าอ่อนไหวเอ็นเอียงไปตามข้อเรียกร้องของกลุ่มนายสุเทพและพวกที่ชุมนุมนะครับรวมถึง จะทำให้เกิดความไม่เป็นกลางในการทำหน้าที่ของกกต.และประชาชนจะเสื่อมศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.ในที่สุดได้นะครับซึ่งวันนี้ มันก็จะ ที่สำคัญเนี่ยนอกจากไม่เสื่อมจะเสื่อมศรัทธาแล้วจะกระทบไปถึง ความเสื่อมศรัทธาของประชาชนในระบบประชาธิปไตยด้วยวันนี้กกต.เองต้องดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะที่มีการขัดขวางในพื้นที่ภาคใต้ที่ผมเรียนไปแล้วว่าวันนี้กกต.เองต้องมีการดำเนินการแจ้งความเอาผิดอย่าลักษณะเหมือน ปล่อยไว้ นะครับแล้วก็ คนที่มาปิดล้อมเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ย อาจจะไม่ได้ทำผิดเพราะมีการปลุกระดมจากแกนนำว่า ไปปิดล้อมปกติใช้สิทธิเสรีภาพนะครับไม่มีความผิดทางอาญาหรือกฎหมายเลือกตั้งบางคนก็ไปโดยพละการบางคนไปด้วยความคึกคะนองบางคนไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการกกต.ต้องดำเนินการนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าถ้ากกต.เนี่ยจะเสนอการเลื่อนการเลือกการเลือกตั้งออกไปอีกโดยอ้างว่ามี มีการ ขัดขวางการรับสมัครในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยที่ผมรู้มาเนี่ยว่าจะมีการ ร้องขึ้นมาว่ามีการดำเนินการในการที่จะขัดขวางในพื้นที่ภาคใต้ก็เป็นสิ่งที่จะสอดคล้องกับสิ่งที่ฝ่าย ผู้ชุมนุมโดยเฉพาะกลุ่มนายสุเทพและพวกต้องการอันนี้เป็นการกระทำที่ลักษณะเหมือนเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นวันนี้กกต.ต้องรู้เท่าทันนะครับและดำเนินการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงกกต.เองถ้าไม่ดำเนินการก็อาจจะถูกร้อง ว่าเป็นการในฐานะเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยละเว้นปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับผมอยากให้กกต.ได้ตระหนักถึงการทำหน้าที่เพื่อให้การ การเลือกตั้งครั้งนี้นำไปสู่การตัดสินใจของปวงชนชาวไทยและเป็นการลดความขัดแย้งนะครับเพราะฉะนั้นกกต.ต้อง แก้ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเต็มที่นะครับ เช่นการย้ายที่สมัครหรือการรับสมัครด้วยวิธีอื่นก็ต้องหาวิธีอย่าไปคำนึงถึงว่าเมื่อมีการปิดล้อมแล้วทำอะไรไม่ได้อย่าลักษณะเหมือนเราต้องเอาตัวอย่างของการสมัครบัญชีรายชื่อที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยเป็นตัวอย่างมันจะได้ลดการเผชิญหน้านะครับอันนี้ผมก็อยากจะขอนำเสนอและเรียกร้องกกต.ได้ดำเนินการ เรื่องต่อมาครับกรณีที่คุณสุคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้ออกมาเสนอข่าว โดยเฉพาะให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมจะนำปฏิรูป ชี้แก้เลือกตั้งสองกุมภาปลดเงื่อนไขนี่ผมเองผมก็มองว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กับสมาชิกบอกว่าพร้อมจะมีการปฏิรูปหลังปีใหม่และก็มีการจะเดินสายจัดเวทีถึงสิบหกเวทีทั่วประเทศนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่คุณอภิสิทธิ์เองก็จะให้การสนับสนุนในเรื่องการการปฏิรูปแต่วันนี้เมื่อจะมีการเลือกตั้งเนี่ยผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคุณอภิสิทธิ์ต้องแสดงความจริงใจก่อนจะเป็นรูปการเมืองเนี่ยควรจะให้ความเคารพโดยเฉพาะระบบประชาธิปไตย เคารพเสียงของประชาชนโดยเคารพการตัดสินใจของประชาชนโดยเฉพาะการเลือกตั้งเนี่ยวันนี้ในพื้นที่หลายพื้นที่นะครับไม่ว่าภาคใต้กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลที่ คุณที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีฐานเสียงวันนี้คุณอภิสิทธิ์เอง ผมย้ำนะครับว่าต้องส่งสัญญาณไปยังสมาชิกผู้สนับสนุนเนี่ยว่าอย่าขัดขวางการเลือกตั้งนะครับและนำไปสู่การเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดหลังจากนั้นเมื่อมีสภาชุดใหม่คุณอภิสิทธิ์เองก็จะเสนอเวทีปฏิรูปผ่าน กระบวนการของฝ่ายนิติบัญญัติผมว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าหรือจะร่วมกับสภาปฏิรูป ที่ มีที่จะมีเกิดขึ้นโดยการเสนอของท่าน นายกยิ่งลักษณ์ที่จะมีคณะกรรมการที่เป็นคนกลางจากองค์กรต่างๆผมว่านี่จะเป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ คุณอภิสิทธิ์ยังพยายามจะเสนอแนวปฏิรูปโดยเฉพาะ ไม่ร่วมกับฝ่ายรัฐบาลก็ดีนะครับหรือ เสนอพร้อมกับ สอดคล้องกับน่าจะสอดคล้องกับแนวของคุณสุเทพก็ดีผมมองว่ามันก็ น่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าร่วมกับการปฏิรูปที่มีสภาปฏิรูปของ ที่ตัวทาง ทางนายกนะครับยิ่งลักษณ์เนี่ยได้มีการเสนอแล้วก็มีการสะท้อนความคิดเห็นมาจากประชาชนของนักวิชาการว่ามันเป็นการเสนอที่น่าจะมีกฎหมายรองรับมากกว่านะครับและที่สำคัญอันนี้จะนำไปสู่การที่เมื่อมีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดได้สภาชุดใหม่ก็จะมีการนำเสนอ ในรูปแบบที่จะเป็นเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็ขอมองว่าอยาก การเสนอการปฏิรูปหลังปีใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้โดยเปิดโอกาสให้ประชาชน เข้ามีส่วนร่วมเนี่ย ก็จะเป็นผลดีถ้าวันนี้ฝ่ายค้านเนี่ยโดยเฉพาะประชาธิปัตย์และคุณอภิสิทธิ์เนี่ยได้ฟังเสียงประชาชนและก็ฟังเสียงทุกภาคส่วนด้วยนะครับมันจะเป็นประโยชน์แต่ไม่ลักษณะว่าต่างคนต่างทำแล้วลักษณะเหมือนกับ สิ่งที่รัฐบาลเสนอสภาปฏิรูปฝ่ายค้านก็ไม่ยอมรับนะฝ่ายค้านเสนอมามันก็ประชาชนอาจจะไม่มีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เสนอก็เป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ถ้าจะร่วมกับสภาปฏิรูปของสิ่งที่รัฐบาลได้ได้เสนอที่จะตั้งคนกลางอันนี้จะเป็นเกิดประโยชน์มากกว่านะครับและที่สำคัญผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อมีการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดก็จะได้สภาชุดใหม่อันนี้ก็จะเป็นการขับเคลื่อนและผมเชื่อว่าเมื่อขับเคลื่อนเสร็จก็จะจะมีการปฏิรูปแล้วรัฐบาลชุดใหม่ก็อาจจะต้องดำเนินการอยู่ได้แค่หนึ่งปีก็ก็ก็จะต้องอาจจะมีการยุบสภาเพื่อมีการเลือกตั้งใหม่เพื่อให้สิ่งที่ ประชาชนทุกภาคส่วนที่เขาต้องการให้มีการปฏิรูปนั้นได้เห็นสอดคล้องกันเรื่องลดความขัดแย้งของบ้านเมืองอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับผมเรียกร้องคุณอภิสิทธิ์ขอให้ร่วมกันนะครับอย่าต่างคนต่างทำแล้วก็จะเกิดประโยชน์มากกว่า สุดท้ายครับเป็นกรณีของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ เมื่อวานนี้ได้ขึ้นเวที แล้วที่สำคัญ การขึ้นเวทีของคุณสุเทพแทนจะยอมรับผิด หรือขอโทษ ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ ที่มีการไปปิดล้อมสถานที่รับสมัครสสบัญชีรายชื่อที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ ปรากฏว่าคุณสุเทพก็ไม่ขอโทษกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตที่บาดเจ็บรวมถึงประชาชนที่เสียชีวิตและบาดเจ็บไม่มีครับแต่คุณสุเทพคำก็โยนบาปไปยังชายชุดดำอีกสูตรเดิมครับเหมือนปีห้าสามที่คุณสุเทพเป็น รองนายกและดูแลสอสอช และเป็นผู้บัญชาเป็นผู้ดูแลในการเหตุการณ์สลายการชุมนุมจนคนเสียชีวิตเก้าสิบเก้าศพเจ็บ สองพัน กว่าคุณสุเทพก็ อ้างว่ามีชายชุดดำ ซึ่งวันนี้ ผมมองว่าสิ่งที่คุณสุเทพกำลัง โยนบาปโดยไปอ้างว่าชายชุดดำแล้วก็ที่สำคัญก็อ้างว่าเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะใช้ความรุนแรง และจะมีการดำเนินการเอาผิด ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า คุณสุเทพเนี่ย ลักษณะ การออกมาให้การออกมา ปราศัยหรือให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้เป็นการที่ เป็นผู้ที่ไม่มีวุฒิภาวะ เป็นผู้ที่ไม่ยอมรับ การกระทำของตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนสั่ง แล้ววันนี้เราเห็นได้ชัดจากภาพจากคลิปต่างๆเนี่ยว่าผู้ชุมนุมที่ไปชุมนุมเนี่ยไม่ได้ชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธแต่มีการชุมนุมโดยลักษณะมีอุปกรณ์เครื่องมือทั้งระเบิดปิงปอง ทั้งอุปกรณ์ในการที่จะมีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย วันนี้ก็เกิดจากการยั่วยุปลุกระดมของนายสุเทพกับพวกในการที่จะดำเนินการที่จะขัดขวางการเลือกตั้ง ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่คุณสุเทพเองเนี่ยได้สะท้อนให้เห็นธาตุแท้แล้วว่าคุณสุเทพ เป็นคนอย่างไร ในสถานการณ์ที่ ควรจะต้องมีความรับผิดชอบเหมือนที่ประกาศว่าถ้าไปปิดล้อมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนายสุเทพจะรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว วันนี้ สุดท้ายก็เห็นได้ชัดว่าธาตุแท้ของนายสุเทพเนี่ย โยนบาปไปที่ตำรวจ โยนบาปไปที่ชายชุดดำ โยนบาปไปที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์และโยนความผิดไปยังผบ.ตร.รวมถึงพลตำรวจเอกวรจงวรพงษ์ชิวปรีชานี่คือสิ่งที่ ผมมองว่าการดำเนินการของนายสุเทพเนี่ยวันนี้คือหมดความน่าเชื่อถือเป็นคนที่น่าจะโกหกตลบตะแลงเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ลักษณะเป็นการ ที่ผมเห็นว่าผิดหวังนะครับคนที่เป็นอดีตนักการเมือง อดีตเลขาธิการพรรค ประชาธิปัตย์อดีตรองนายกอดีตสสหลายสมัยอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเนี่ยแต่วันนี้ท่านขาดความรับผิดชอบโยนบาปไปยังคนอื่นนะครับซึ่งวันนี้นายสุเทพเองเนี่ย นอกจากต้องคดีอาญา ในข้อหากบฏแล้วนายสุเทพยัง ที่จะ มีการ ปลุกระดมประชาชนอย่างต่อเนื่องไม่ยอมหยุดครับว่าหลังปีใหม่จะยึดกรุงเทพโดยบอกว่าถ้าคนกรุงเทพเนี่ย ทนไม่ได้หรือคนกรุงเทพเนี่ย ไม่เห็นด้วย วันนี้ก็ เหมือนลักษณะบอกว่าให้ย้ายไป เก็บข้าวของออกไปว่าจะปิดกรุงเทพ โดยจะไม่มีการเลือกตั้งคือปิดยาวตั้งแต่ก่อนถึงสองกุมภาพันธ์ห้าเจ็ดนี่คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นการเหิมเกริม เป็นคนลักษณะที่บ้าอำนาจ แล้วไม่เห็นหัวประชาชนนะครับโดยมองว่าวันนี้ทั้งที่คนกรุงเทพเองเนี่ย เสียงส่วนใหญ่สนับสนุน คุณ พรรคประชาธิปัตย์สนับสนุน ทั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครสนับสนุนสสประชาธิปัตย์แต่วันนี้ สิ่งที่คุณสุเทพกำลังแสดงท่าแท้เห็นว่าไม่เห็นหัวคนกรุงเทพไม่เห็นหัวประชาชน ว่าถ้าพร้อมที่จะ สร้างความเดือดร้อนโดยปิดล้อมกรุงเทพให้กระทบทั้งด้านการเดินทางการขนส่งการท่องเที่ยวการค้าการขาย และที่สำคัญเป็นการทำลายความสุขแทนจะส่งความสุขให้กับคนกรุงเทพหรือประชาชนคนไทยเนี่ยวันนี้คุณคุณคุณสุเทพ กำลังสร้างขวัญร้ายให้คนให้กับคนกรุงเทพมหานครรวมถึงประชาชนคนไทยทั้งชาติซึ่งเป็นสิ่งที่สมควรประณามว่าพฤติกรรมเหล่านี้นะครับไม่ใช่พฤติกรรมที่คนที่เป็นเคยที่เป็นนักการเมืองแต่เป็นลักษณะที่น่าจะเป็นพวกกวนเมืองมากกว่าครับผมมีประเด็นแค่นี้ครับมีคำถามเชิญนะครับ เดี๋ยวภาคใต้มีจังหวัดไหน รับสมัครและอีกผมจะแจ้งให้ทราบ
ตอนนี้กกตยกเลิกทั้งห้าจังหวัดแล้วนะพี่
ก็กกต.เองยกเลิกในวันแรก
อืม
แต่ต้องมีมาตรการที่จะมีการรับสมัครเพราะยังมี ถึงวันที่หนึ่ง
อืม
มกราคมห้าเจ็ดเพราะนั้นกกต.ต้องมีมาตรการเพราะเรารู้ว่า ทาง ฝ่าย ตรงข้ามเนี่ย หรือทั้งกลุ่มกลุ่มสุเทพเนี่ยต้องมี การขัดขวางอยู่แล้วเพราะนั้นกกต.เองบางพื้นที่เนี่ย ผมก็ได้รับข้อมูลมาว่า ต้องมีการวางแผนที่รัดกุมมากกว่านี้
อืม
โดยเฉพาะการ ย้ายสถานที่รับสมัครเพราะในกฎหมายเนี่ยการสมัครเนี่ยมันก็สามารถดำเนินการได้หลายวิธี
แล้วตอนนี้พี่เราจะเดินหน้าเลือกตั้งหลังจากเอ่อผ่านวันที่หนึ่งแล้วป่ะ มันต้องอย่างนั้นไหมหรือว่าตอนนี้เริ่มได้เลย
ก็วันนี้เมื่อมีการรับสมัครเรียบร้อยก็รณรงค์หาเสียง
อืม
ก็อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นป้ายในออกการออกแคมเปญ
เมื่อไหร่
ก็คงจะน่าจะเลือกตั้งสสเขตเสร็จแล้วก็ดำเนินการ ก็คาดว่าตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ยก็ดำเนินการที่จะติดป้าย
ก็คือ
และประชาสัมพันธ์
รับสมัครให้เสร็จก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยดำเนินการ
ใช่ก็รับสมัครเสร็จวันที่หนึ่งมกราคมเราก็เริ่มรณรงค์หาเสียงเพราะบางบางพื้นที่เนี่ยเขาก็รับสมัครในวันแรกอย่างพังงาระนองเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่บางจังหวัดก็อาจจะเข้าในวันต่อไปหรืออาจจะเป็นวันสุดท้ายบ้างก็มีแล้วแต่การที่เขาจะมีการเตรียมการโดยเฉพาะการประสานงานกับกกต.รวมทั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบในแต่ละจังหวัดนะครับ ครับขอบคุณครับ